สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะฮะในรายการ Singleplayer นะครับ วันนี้จะมารีวิวมาดาระนะครับผมตัวอัปเดตใหม่นะครับผมเป็นตัว 5 ดาวนะฮะตอนนี้ยังไม่ได้ EVO นะครับนี่ครับคือหน้าตาของมาดาระนะฮะเป็นมาดาระในช่วงที่อุจิฮะเนี่ยปะทะกับเซนจูนะก็คือ2ตระกูลนี้กำลังต่อสู้กันอยู่นะฮะตอนนี้ยังไม่มีหมู่บ้านนินจามานะน่าจะใช่นะเพราะว่าจากหน้าตาแล้วมาดาระยังหนุ่มๆอยู่เลยนะฮะ ผมชอบมากเลยที่ในแววตาเนี่ยมีแบบเห็นไหมมันมีความ flow แบบวิบวับวิบวับด้วยโคตรสวยเลยโอเคครับซึ่งเรามาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่านะครับ โอเค เริ่มแรกนะฮะ เราก็ต้องเอาตัวนี้ก่อนเลยฮะ เลือดเยอะมานะฮะ แล้วกด spawn ไปเลยปึ๊บ มาดูกันว่าจะโจมตีเป็นไงนะฮะ อ๋อเป็นใช้พัดนะฮะพัดโอบิมั้งใช่ไหมผมจำชื่อไม่ผิดเป็นโอบิใช่ไหม โอเคขั้นต่อไปเป็น 3,700 นะเป็น 90,000 ก็คือตีไป 10,000 แล้วกันฮะ โอเคนี่ขั้นที่3นะฮะจะมีทอร์นาโด สปิริตมั้งน่าจะอ่านว่าสปิริตแล้วมั้ง โอเคไปปึ๊บ เป็นยังไงเอ่ยดูกัน ฟูมโอ้เป็นทอร์นาโดอย่างนี้สวยนะ เดี๋ยวลองปรับกราฟิกให้มันสูงๆกว่านี้ดิ จะได้เห็นชัดขึ้นนะฮะ ลองโจมตีไป ลุย ฟูมว้าวสวยงามสวยงามนะฮะแต่ก็เป็นเอฟเฟกต์งั้นๆนะฮะเพราะว่าเวล5เนาะเอ้ย5ดาวเนาะโอเคอัพต่อไปอีก 20,000 นะเมื่อกี้อัพไปแล้ว 10,000 นะฮะ ต่อไปอีกเป็น 20,000 ก็เป็นไฮบริดนะฮะโอเคขั้นสุดท้าย burn ด้วยเว้ย เอาใหม่ดูใหม่ดูใหม่ เฮ้ยเอ๊ะแต่รู้สึกเหมือนเอฟเฟกต์ตอนเป่ามันจะหายไปหรือเปล่าหรือว่าเขายังทำไม่เสร็จเหมือน bug อะไรหรือเปล่านะฮะแต่ที่แน่ๆคือโคตรสวยเลยครับเดี๋ยวไปดูใหม่นะฮะ สวยมากสวยมากเอฟเฟกต์สวยมาก ปึ๊บ เสกออกมา ปึ๊บนี่ฮะเอฟเฟกต์ดีมากเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้หลังๆ All Star เอฟเฟกต์เริ่มดูดีนะ ความ flow ของเอฟเฟกต์มันเริ่มดูดีมันเริ่มเหมือน Anime Adventure ขึ้นทุกวันนะความรู้สึก <laughs> เอฟเฟกต์ skill อะปึ้ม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 สวยงามสวยงามนะฮะ ก็นี่ครับคือมาดาระนะฮะ มาดาระสวยงามมาก โอเคเป็นตัว5ดาวที่โหดนะฮะคาบ 40,000 นะฮะได้ประมาณนี้ถือว่าดีมากนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาลอง buff กันดูนะฮะ ปึ๊บ โอเค ส่วนตัวนี้ วางไว้ตรงนี้ก่อนเลยแล้วก็อัพตันๆไปเลยนะฮะ ปึ๊บพอเดี๋ยวจะต้องอันนี้ไง buff ไงโอเคมา อัพไปเลยนะฮะ ปึ๊บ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 โอเค Holy Selection กดไปปึ๊บนี่ฮะ ถ้า buff แบบ 350% นะ damage ล่อไป 386,000 เลยนะทุกคนสุดจัดประหลัดลาออกเลยนะฮะ เฮ้ยแป๊บนึงนะ skill มาดาระมาอย่างนี้เลยเนี่ยโอเคต่อไปนะฮะเป็นเราจะมารีวิวมาดาระร่างนี้บ้าง นี่ 5,000 นะ อันนี้เป็นร่างเก่านะฮะ อีโวได้นะ ตอนนี้อีโวได้นะฮะ ซึ่งเดี๋ยวไว้อีโวให้ดูนะฮะ แต่เรามารีวิวนี้ก่อนละกัน เป็นรีวิวสมทบนะฮะ ย้อนรอยอดีตนะฮะ ร่างนี้ก็หล่อเท่อยู่แล้วนะดูดิ แต่เอฟเฟกต์นี่แข็งปื้อเลยฮะ เอฟเฟกต์นี่แข็งปื้อเลยดูฮะ เอฟเฟกต์นี่แข็งเป็นหินเลยนะฮะ โอเค มา เฮ้ยแป๊บหนึ่งนะ ผมเพิ่งสังเกตนะทุกคน ค่าวางของมาดาระอันนี้ 300เองเหรอทุกคน โคตรถูกอ่ะ เฮ้ย ธาตุมืดไม่แพ้ธาตุไหนด้วย แถมราคา 30,000 นี่สุดยอดเลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูนะว่า monster ออกมาเป็นไง ปึ๊บ นี่เป็นมาดาระ โอ้โห นี่ฮะ ดูครับ เอฟเฟกต์สมัยก่อน อุ้ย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  เจ้าตัวนี้มายุ่งทำไมเนี่ย ขายทิ้งกันเลยนะฮะ โอเค โอเค ขายทิ้ง ขายทิ้ง ดูฮะ ดูเอฟเฟกต์สมัยก่อนนะทุกคน ดูเอฟเฟกต์สมัยก่อนนะ เอาใหม่ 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 เอฟเฟกต์สมัยก่อน โคตรกังอ่ะ เอา ดูฮะ เฮ้ย อ๋อ ไม่ใช่ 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 เป็นเพราะตัวนี้นี่เอง <laughs> ผมหลอน ผมหลอน ผมขอโทษ ผมขอโทษ ผมหลอน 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 ก็เอ๊ะทำไมเอฟเฟกต์มันสวยจังเลยวะ ผมหลอน เอาใหม่ เอาใหม่ <laughs> ความหลอนบังเกิดแหละ นี่ฮะ เอฟเฟกต์ประมาณนี้นะฮะ โคตรกากอะ เอฟเฟกต์อะ ดูฮะ วีด ตุ้ม แปะ โอเค อัพไป เราจะมาดูท่าทางสมัยก่อนกันนะฮะ อันนี้ก็สมัยก่อนนี่ตัวนี้ก็เป็น meta นะ โหดมากเลยนะ ได้มาจากกล่องของขวัญนะฮะ อันนี้เป็นซามูไรกาวสมาร์ทนะฮะ นี่มาแล้ว นี่เป็นร่างซูซาโนโอะนะ สมัยก่อนเอฟเฟกต์ประมาณนี้นะฮะ เอฟเฟกต์ประมาณนี้เลยนะฮะ เอฟเฟกต์แบบ มันดูแบบ มันดูพลาสติกพลาสติกอะ เอฟเฟกต์สมัยก่อนฮะ โอเค อัพไป ปึ๊บ ต่อไปเป็นซามูไรชูริเคนเอ็กโพชั่นนะฮะ เป็นขั้นสุดท้ายนะ ขั้นตันนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นไงนะฮะ โอเค ดูดูดู ฟึบฟึบฟึบ อือหือ ตูม นี่ฮะ เอฟเฟกต์สมัยก่อน ก็พอได้นะฮะ เอฟเฟกต์สมัยก่อนพอได้ แต่เอฟเฟกต์สมัยนี้ดูดีกว่าเยอะเลยนะทุกคน ดูดีกว่าเยอะมากเลยนะฮะ ซึ่งก็เดี๋ยวจะมารีวิวเพิ่มนะฮะ สำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าชอบกดไลค์ ชอบมากกด sub นะฮะ ไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับทุกคน ใครได้เราบ้างนะฮะ มาอวดกันหน่อยทุกคน ขอบคุณมากที่รับชมจนจบนะผม บ๊ายบายครับ